โรงเรียนวัดตะโปทาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ตั้งอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำบางพระ ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายธรรมศักดิ์นิติธรรม คณะครูและบุคลากรทั้งสิ้น 15 คน และจำนวนนักเรียน 365 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ในบริบทของโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตอุตสาหกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC อีกทั้งยังรายล้อมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย โรงเรียนวัดตะโปทารามจึงมีรูปแบบการบริหารจัดการด้วยโมเดลที่ชื่อว่าตะโปทาราม plus ที่เน้นการจัดการศึกษาแบบองค์รวมหรือ Holistic Approach ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ทุกระดับชั้น ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะ 3 ทักษะ ได้แก่ 1. ทักษะวิชาการ 2. ทักษะชีวิต และ 3. ทักษะอาชีพ นอกจากนี้ยังส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ผ่านสื่อและเทคโนโลยีที่หลากหลาย เพื่อเตรียมความพร้อมผู้เรียนให้เป็นพลเมืองในยุคดิจิทัล โดยเฉพาะในยุคที่นักเรียนต้องเรียนรู้ที่บ้าน การเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีจะทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น เปิดกว้างและต่อเนื่อง จากการดำเนินงานผ่านรูปแบบตะโปทาราม plus ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น อีกทั้งยังได้เผยแพร่ผลการดำเนินงานสู่สาธารณชน ผ่านการจัดนิทรรศการในสถานที่ต่างๆ ทางด้านวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพค่ะ
สำหรับแอปพลิเคชัน TAPO Smart App เป็นนวัตกรรมทางการศึกษาที่ต้องการให้ผู้เรียนเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาได้สะดวกทุกที่ทุกเวลา และส่งเสริมการเรียนรู้ด้านงานอาชีพ โรงเรียนวัดตโปทาราม มีศูนย์การเรียนรู้ด้านงานอาชีพ สิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยจำนวน 21 ศูนย์การเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านมีงานทำมีอาชีพ และการจัดการศึกษาที่สนองต่อโครงการระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออก EEC การส่งเสริมการเรียนรู้อย่างยั่งยืน นอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียนแล้ว ควรส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วย โรงเรียนวัดตโปทาราม จึงพัฒนาแอปพลิเคชัน TAPO Smart App ขึ้นมา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างยั่งยืน
กระบวนการในการพัฒนานวัตกรรมค่ะ เราใช้กระบวนการการออกแบบตามขั้นตอนของ ADDIE มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียนค่ะ แล้วพบว่ามีจำนวนคณะศึกษาดูงานมาศึกษาดูงานที่โรงเรียนเป็นจำนวนมากทำให้นักเรียนเรียนรู้ได้ไม่เต็มที่ อีกทั้งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 ทำให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติได้ จึงดำเนินการออกแบบและพัฒนานวัตกรรม โดยการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน ตรวจสอบและประเมินผลนวัตกรรมโดยผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด จากนั้นนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตลอดจนขยายความรู้ออกไปยังโรงเรียนเครือข่ายค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินงานพัฒนา ในขั้นตอนที่ 1 ระบุปัญหาโดยใช้คำถาม 5W1H โดยต้องการให้ผู้เรียน คณะครู ผู้บริหารโรงเรียนวัดตโปทาราม หรือคณะศึกษาดูงาน สามารถเข้าถึงการจัดการศึกษาด้านทักษะอาชีพ ผ่านศูนย์การเรียนรู้ต่างๆของโรงเรียน โดยไม่กระทบกับเวลาเรียนของนักเรียน และสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ ทุกเวลา สะดวกต่อการใช้งาน ไม่คิดค่าบริการ โดยเริ่มพัฒนาแอปพลิเคชันตั้งแต่เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2562 ขั้นตอนที่ 2 รวบรวมข้อมูลและแนวคิด โดยศึกษาและค้นคว้าข้อมูลที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชัน ได้แก่ การขายสินค้าออนไลน์ แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน รวมถึงการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งยังศึกษาการสร้างแอปพลิเคชันผ่านโปรแกรมต่างๆ ขั้นตอนที่ 3 ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา โดยจัดทำโครงร่างในการสร้างนวัตกรรม ขั้นตอนที่ 4 วางแผนและดำเนินการ การสร้างแอปพลิเคชันเริ่มตั้งแต่การถ่ายทำวิดีโอ แนะนำศูนย์การจัดการเรียนรู้ จัดทำระบบอีคอมเมิร์ซ และรวบรวมเนื้อหาเกี่ยวกับกิจกรรมของโรงเรียน ขั้นตอนที่ 5 ทดสอบ ประเมินผล และปรับปรุง โดยมีคณะครูและผู้บริหารร่วมทดสอบและประเมินผล ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 6 นำเสนอแอปพลิเคชัน เปิดการใช้งานผ่านการดาวน์โหลดทาง Google Play Store และพบกับฟังก์ชันข้อมูลที่หลากหลาย ทั้งสินค้าฝีมือนักเรียน ศูนย์การเรียนรู้งานอาชีพ ข่าวสารของโรงเรียน การให้บริการที่พัก ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์การเรียนรู้ที่ส่งเสริมการจัดการศึกษาสู่งานอาชีพ และฟังก์ชันอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย เรียกได้ว่า TAPO Smart App เป็นแอปพลิเคชันที่ส่งเสริมการเรียนรู้ได้ทั้งในและนอกห้องเรียน สะดวก และเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา
สำหรับผลที่เกิดขึ้นจากการนำนวัตกรรมไปใช้นะคะสำหรับนักเรียนค่ะ นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นการส่งเสริมการใฝ่รู้ใฝ่เรียน อีกทั้งนักเรียนจะได้เรียนรู้ระบบอีคอมเมิร์ซจากการขายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของโรงเรียน และในยุคที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองที่บ้านแบบนี้ TAPO Smart App เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ครบทุกกลุ่มสาระ ไม่จำกัดเวลาและสถานที่ค่ะสำหรับคุณครูค่ะ คุณครูมีการวางแผนร่วมกันในการสร้างแอปพลิเคชัน TAPO Smart App สร้างทัศนคติและแนวคิดในการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ เกิดการขยายผลจากครูแกนนำไปสู่เพื่อนครูในโรงเรียน และร่วมกันพัฒนาสร้างสื่อที่มีรูปแบบที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น สำหรับชุมชนและหน่วยงานอื่น ๆ ค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะอยู่ในช่วงที่รักษาระยะห่าง แต่โรงเรียนวัดตโปทารามยังคงมีการขับเคลื่อนกิจกรรมต่าง ๆ ให้เกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง ดังนั้น โรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ชุมชน และหน่วยงานอื่น ๆ ที่สนใจ ยังคงสามารถติดตามข่าวสาร กิจกรรม และเรียนรู้ในศูนย์การเรียนรู้ต่าง ๆ ของโรงเรียน ผ่านแอปพลิเคชัน TAPO Smart App เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ผ่าน Google Play Store ค่ะ TAPO Smart App แอปพลิเคชันเพื่อการศึกษาเข้าถึงง่ายแค่ปลายนิ้ว